สวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ มีหลายท่านนะครับสอบถามมาว่าพระสมเด็จแหวกม่านเหลือกี่องค์นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จแหวกม่านนะครับนี่เหลือทั้งหมดสี่องค์นี้นะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับ เนี่ยองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์อกใหญ่พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ เส้นม่านเส้นรัศมีคมชัดนะครับ นี่ฮะ องค์ที่สองนะครับก็เป็นสมเด็จแหวกม่าน นี่ เนื้อดินนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดินเส้นม่านเส้นรัศมีนะครับดูนะฮะ คมชัดนะครับ ท่านั่งมารวิชัยนะครับ นี่ด้านหลังองค์นี้รอยเขาฝนเข้ากรอบนะครับองค์นี้ นี่ท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาได้นะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์ลอยน้ำ เป็นสมเด็จแหวกม่านอัดกดออกมาจากกรอบ กรอบสแตนเลสหรือกรอบนาคนะครับสมัยนั้นนะครับจะเห็นรอยกรอบอย่างนี้นะครับรอบบางท่านก็จะเรียกพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์ซุ้มประตูนะครับ เนี่ย ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่องค์นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ขนาดกว้างอยู่ที่สองเซน สูงอยู่ที่สามเซนนะครับพิมพ์แหวกม่านนะครับ นี่แหวกม่านแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจนะครับองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเหลืออยู่สี่องค์นะครับเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านใดสนใจพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ